Dear forty-seven,
สี่สิบเจ็ด ที่รักนะ ครับ
if you read this letter,
ถ้าคุณอ่านจดหมายนี้
I am most likely dead.
ฉันตายแล้ว
You will have shot me for a traitor, and Travis will have won.
เธอฆ่า ฉันก็คือเรายิง ไดอาน่านะครับ
Do not let him have the girl as well.
ในฐานะคนทรยศ
Travis's division was conducting genetic experiments without the agency's knowledge, and Victoria was their crowning achievement.
ทาวิสนะครับ คนที่เหมือนไล่ล่าเราเมื่อกี้ ที่ว่า เป็นเอ่อเอเจนต์นะครับ
Give her the choice you never had. Protect Victoria
เนี่ยครับ สถานที่นี้นี่เอง
and kill Benjamin Travis.
เนี่ยครับ เบนจามิน ทราวิส อ๋อ ก็คือผู้ชายคนนี้เอง อืม Absolution นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับเพื่อนๆ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โห ยามเพียบเลย
All civilians have been escorted from the premises. We have the place to ourselves.
Travis,
โอเคนะ ครับ
is the line secure?
ก็มาดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ ต่อกันเลยนะครับ
We've located the Burnwood family grave site.
จาก ตอนที่แล้วนะ ที่ว่าเขาดาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งนะ ครับ ก็น่าจะสุดท้ายแล้วล่ะผมว่า เพราะเราช่วยเด็กผู้หญิงมาได้แล้ว
Our investigation was thorough.
แต่น่าต้องการให้เรามาทำลายองค์กรนี้นะครับ
Police and autopsy.
ซึ่งน่าจะวิจัยอะไรสักอย่างที่มันไม่ถูกต้อง
forty-seven himself confirmed.
นะครับ
What more do you want?
โอเค โอ้ มีอัน อันครั้งแรกก็ให้ปืน อ่า ปืน sniper ปืนซูมให้ผมนะครับ เอ้า มีคนยืนฉี่อยู่ตรงนู้น <laughs> เพื่อนๆเห็นไหมครับ อืม น่าจะไล่ยิงได้ สิบคนแถวนี้นะครับ อืม จริงๆแล้วมองเห็นผมนะ เมื่อกี้ฮะ ไอคนที่เดินไปตรงนั้นนะครับ จริงๆมันต้องเห็นผมนะ โอเค เดี๋ยวมาลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆผมจะใช้ปืนนี้นะ ใช้ sniper ละ
Casualty. I need backup stat. Command, our rear has been compromised. Looking at a bloodbath here.
เพื่อนอยู่ใกล้ขนาดนี้ไม่เห็นจริงดิ
I'm not in the habit of exaggerating.
สามคนนี้เก็บง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้ sniper
Hey. Whoa, what the hell?
พวกนู้นอยู่ไกลนะครับ ต้องใช้ sniper หน่อย
Possible situation.
ยิงพลาด <laughs> เมื่อกี้ยิงพลาดนิดนึงนะครับเพื่อนๆ อีกคนนึง โอเค ยังไม่หยุดนิ่งนะครับ ก็เลยยิงยากนิดนึง อีกสองคน โอเค ออกมาละ โอเค หยุดนิ่งละ โอ้โห สี่คนเลยนี่ กระสุนไม่พอ ไปยิงให้หมดไปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่าปืนนี้เราพกไปไม่มีประโยชน์นะครับ ตื่นเต้นกันใหญ่เลย เรียบร้อย ไปนะครับ ลงไปได้เลย โอเค มีปืนให้เก็บนะครับ ขอเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ผมชอบตีเนียนนะครับ โอ้ ปืนลูกซอง ปืนลูกซองนี้ถ้าจังๆนี่นัดเดียวนะครับ ไม่รอด
Wilco. Nope, still sweeping. Understood. Out.
มาเลย นี่ก็ใช้ลูกซองเหมือนผมนะครับคนนี้ อ๋อ อยู่ฝั่งนี้ สามคนเลย อือหือ ก็มาสิ เนี่ยข้อเสียของการใช้ลูกซองนะครับ คืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆ ก็คือเรายิงดวลไม่ได้นะ อื้อหือเสียจังหวะกับการดวลปืน อ่า ดวลหมัดกันนะครับ ไม่ใช่ดวลปืน ลูกซองนี้บอกไว้ระยะใกล้นะครับ ใช้ได้ดี แต่ถ้าระยะไกลผมแนะนำให้ใช้ เนี่ยครับ นัดเดียวตายเลย แต่ถ้าระยะไกลผมให้ใช้ปืนกลนะครับ ปืนกลดีกว่า ถ้าเป็นนัดเดียวเอาอยู่นะครับ ถ้าระยะใกล้ๆอ่ะ พยายามหลบอย่างนี้นะครับ แล้วก็ยิงอัดเข้าไป เคลียร์นะครับ ไม่อยากได้ลูกซองแล้วอ่ะ เปลี่ยนเป็นปืนกลนะครับเพื่อนๆ ขอเติม first aid kit หน่อยนะครับ เมื่อกี้มัวแต่ไปนัวเรื่องกำปั้นกัน <laughs> โดนยิงเลย เอ้า มีปืนนี้อยู่นะครับ ไม่เอาดีกว่า โอเค เดี๋ยวไปตรงช่องนั้นนะครับ ที่มันให้ไปนะครับ ช่องทางที่ให้เข้าไปสู่ศาล เดี๋ยวใช้พลิกล็อกก่อนกุญแจผีนะครับ ใช้กุญแจผี เปิดประตู
Management already suspects the loss of the Hope operation. And when they hear you pooled these kind of resources to run the Hope operation, and when they hear you pooled
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะโหดหินยังไงนะครับ เพื่อนๆ
down a cemetery, they're gonna start.
พยายามหมอบไว้นะครับ
The real reason Burnwood went rogue,
เดี๋ยวผมเล่นของหนักเลยแล้วกัน
project, everything could get exposed. I'm not going down because you're obsessed with a dead woman.
มาเลย มาเลย เรียบร้อยนะครับ เราฆ่าลูกน้องผู้หญิงของเจ้านี้ได้แล้วนะครับ เบนจามินได้แล้วนะ ยิงกันแบบสุดๆจริงๆ อืมแอบนะครับ มาใกล้มากเลย เอ้า เป็นปืน ปืนลูกซอง มายิงสักใกล้เลย เรียบร้อย ขอเก็บกระสุนหน่อยนะครับ กระสุนมีไม่พอ โอ้โห ทำไมมีแต่ลูกซองเนี่ย ต้องการอะไรเพื่อน จ่อยิงอย่างนี้เลยอ่ะ ไม่มีมารยาทนะเนี่ย นั่นคือนักวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ใส่เสื้อสีขาววิ่งกระเตงกระเตงไป นักวิทยาศาสตร์ เรียบร้อยนะครับ เหลือแค่คนเดียวมั้ง อ๋อ อยู่ด้านนี้ แหม มียิงแอบนะครับ เรียบร้อย ไม่รู้จะเก็บมันไปทำไมนะ ไอ้คนเนี้ย หึ ยังเหลืออีกคนนึงเหรอ อ๋อ จริงด้วยครับ เหลืออีกคนนึง เนี่ย ไม่รู้เราจะเก็บมันไว้ทำไม มันเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่นี่นะครับ เรียบร้อย ในเมื่อนายมาร่วมกับคนไม่ดี นายก็เดี้ยงไปซะ โอเคนะครับ จัดเต็มมาเรียบร้อยละ อื้อหือ อะไรเนี่ย ขอเปลี่ยนเสื้อคนนี้หน่อยนะครับ เสื้อสวยดี ดูจัดเต็มดี น่าจะมีหลักฐานอะไรให้เราเก็บบ้างนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอเก็บนิดนึงนะครับ คืออะไรอ่ะ มันมาขุดอะไรเนี่ย อ้อ หลักฐานอยู่นี่นะครับ พยายามเก็บหลักฐานให้หมดนะครับเพื่อนๆอืม มาขุดค้นที่นี่กันเต็มเลย ส่งคนมาเยอะด้วย เอ๊ะ ไปต่อนะครับ สงสัยน่าจะมีให้ยิงกันต่อ ใช่จริงๆด้วย อืม มันให้คว้าและให้เราจัดการเจ้าสามคนนะครับ ด้านบนนะครับ ขวามือเรา เดี๋ยวเรามาดูกัน น่าจะเก่งมากเลย ระดับมือพระกาฬแน่ๆเลยครับ เฮ้ย เส้นสี สีแดงนะครับ เพื่อนๆ เนี่ยนะครับ ระวัง มันเป็นระเบิดนะ ระเบิดเซ็นเซอร์เนี่ยครับ สีแดงเพื่อนเห็นไหมครับ จางๆ มันวางระเบิดเอาไว้ด้วยอ่ะ อื้อหือ ร้ายจริงๆ ตรงนี้มีไหมเนี่ย ตรงนี้ไม่มีนะครับ เพื่อนๆดูให้ดีนะครับ มันวางระเบิดจริงๆด้วย ตรงนี้ก็มีเห็นไหมครับ เส้นบางๆ สีแดงๆ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้คือระเบิดนะครับ ระเบิดเซ็นเซอร์ เข้าไปใกล้ปุ๊บจะทำงานทันทีเลย เนี่ยครับ ตัวระเบิดอยู่นี่ ก็อย่าเข้าไปใกล้นะครับ เดี๋ยวผมขอพกปืนก่อน เดี๋ยวจะเก็บอย่างรวดเร็วนะครับ พยายามเก็บอย่างรวดเร็ว อื้อหือมันวางระเบิดไว้หลายจุดเลยอะ ให้เพื่อนๆระวังด้วยนะครับ ผมเห็นตัวหนึ่งเดินอยู่ตรงนั้น เห็นแล้วครับ เรียบร้อยตัวหนึ่งนะครับ โอ้โห นี่ก็อีกตัวหนึ่ง มันเห็นผมละ เรียบร้อยนะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามนะครับ อันนี้มีระเบิดไหมเนี่ย ตรงเนี้ย เข้าไปนี้ แย่เลย เพื่อนๆต้องดูระเบิดให้ดีนะครับ อย่าประมาทนะครับเพื่อนๆ เอาให้ชัวร์ก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไป โอเค ปืนมันดีนะครับ เก็บไว้เลย อันนี้ อ้อ มีหลักฐานด้วย มี evidence ตรงนี้นะครับ ให้รีบเก็บ เดี๋ยวไปดวลกันตาสุดท้ายแน่ๆเลย เนี่ยครับ พอฆ่าสามตัวนี้เสร็จแล้วก็ขึ้นไปข้างบนได้เลย น่าจะเป็นมือดีที่สุดของมันแล้วนะครับ เราก็สังหารไปเรียบร้อยแล้ว เอ้า เก็บ explosive ได้ด้วยระเบิดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ก็จะเหลือเจ้าวายร้ายตัวเดียวนะครับ ที่ชื่อว่าเบนจามินทราวิสนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องฆ่ามันให้ได้ นี่ขนาดใส่เกราะหนาขนาดนี้ <laughs> ยังโดนยิงพลังลดหวบหวบเลยนะเนี่ย เอาแล้วจะเข้าไปยังไงล่ะเนี่ย อ๋อ น่าจะให้เอาระเบิดนี้เก็บแน่เลยผมว่า แล้วก็ระเบิดที่ประตู ใช่จริงๆด้วย เรียบร้อยนะครับ ระเบิดทำงานแล้วนะครับ เรียบร้อย เตรียมเข้าไปฆ่าเจ้าเบนจามินนะครับ เนี่ยครับ ที่เป็นหัวหน้าเอเจนต์ องค์กรองค์กรใต้ดินนะครับ นี่ใส่แว่นเท่มากเรา
You never <laughs> did get it, did you, you big bald fuck?
โดนด่านะครับ เราโดนด่า
She was made to be a killer, just like you.
คือเราทำลายแผนการมันหมดทุกอย่าง
It was gonna be
บอกว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นจะต้องเป็นนักฆ่านะครับ คล้ายๆกับเรา
All right.
บอกว่าน่าจะ
Tell me,
เป็นนักฆ่าที่สมบูรณ์แบบมากๆเลย
did you kill her? Diana.
อ่าเขาถามเรานะครับว่าเราได้ฆ่าไดอาน่าหรือเปล่า
Is she really dead?
ถามว่าตายจริงหรือ เปล่า
You will never know.
บอกว่าแกจะไม่มีทางได้รู้นะครับ แต่ผมมั่นใจว่า ไม่ได้ฆ่าไดอาน่านะครับ จบแล้วนะครับ Hitman Absolution นะครับ เบนจามินตายนะครับ ผมยิงเข้าหัวแน่นอนนัดเดียว ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับ ที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ จนถึงตอนสุดท้ายนะครับเพื่อนๆ แต่ผมมั่นใจว่าเนี่ยครับไดอาน่าไม่ได้ตายนะ เพราะว่ามีสายสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาตั้งนานนะครับไดอาน่ากับผม เด็กคนนี้ก็ไม่ตายนะครับ
Diana, do what you have to do.
บอกเธอจะทำยังไงต่อไป ใช่จริงๆด้วย ผมคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะเป็นไดอาน่านะครับ อ๋อ ดูผ่านกล้อง scope นะครับ อ๋อ Hitman เราก็คือตัวเราเนี่ยครับ แอบดูผ่านกล้อง scope sniper ไดอาน่าไม่ตายนะครับ สรุปเพื่อนๆ ผมก็ว่าแล้ว อ๋อ จบแล้วนะครับ
Excellent work, forty-seven. The money has been wired to your account. Welcome back.
ใช่ครับ
And thank
จบแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับเกม Hitman นะครับ ซึ่งอ๋อนี่คือตำรวจนะครับ <laughs> ตำรวจทุกภาคเลยครับ ทุกภาคของ Hitman จะไม่สามารถตามจับได้นะครับ นายเป็นใคร อ๋อ อันนี้คือคน ท
You really want to know?
ี่ จะมาให้ ข้อมูลอีกอะ
Because I could help you find them.
มาขายข้อมูลอีกแล้ว
For a price, of course.
เนี่ยครับ เขาบอกว่าเขาจะมาขายข้อมูล เดี๋ยวมาดูกันว่าภาคต่อไปจะโดนตามได้หรือเปล่า แต่ผมว่าคงไม่มีทาง เพราะว่า Hitman ทุกภาคตำรวจไม่สามารถตามล่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอินเตอร์โพลก็ตามไม่ได้นะ เพราะว่า หลบหนีได้เก่งนะครับ ลบร่องรอยอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วฝีมือค่อนข้างจะ มหากาฬเป็นเป็นแบบเก่งมากเลยครับ ก็ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆสำหรับการติดตามรับชม MaMo Channel ในเกม Hitman Absolution ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ตอนนี้เกมนี้ถือเป็นบทสุดท้ายแล้วนะครับ Absolution ก็คือจบแล้วนะครับเพื่อนๆ สรุปไดอาน่าเราไม่ได้ฆ่าตายนะครับ แล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นก็อยู่กับแดน่านี่แหละครับ ยังไงเกมนี้ก็น่าสนุกนะครับ ก็เล่นได้นะครับเพื่อนๆ ผมก็เล่นมาตั้งแต่ต้นจนถึงเนี่ยครับฉากสุดท้ายให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เกมนี้ถ้าหากว่าเพื่อนๆเล่น โดยที่ว่าไม่มีแท็กติก แล้วก็ลุยสายเดียว <laughs> สายลุยอะไรประมาณนี้ครับ เหมือนผมเนี่ยไม่มีการใช้ trick เนี่ย ต้องเล็งแม่นๆหน่อยนะครับเพื่อนๆผมเตือนไว้เพราะว่า ยิงโหดนะครับ โดยเฉพาะพวก agent ที่ว่าแต่งชุดสูทอะครับ แล้วก็พวกเหมือนทหารรับจ้างที่ค่อนข้างจะแต่งชุดเต็มยศพวกนี้ อัดหนักเรานะครับ ให้ระวังให้ดี สามตัวนั้นเนี่ยถือว่ายิงแม่นมากนะครับ ที่ผม ฆ่ามันก่อนที่จะเข้าไปหาทราวิสครับ เป็นมือดีที่สุดของทราวิสแล้วนะครับสามคนนั้น อันตรายนะครับเพื่อนๆให้ระวังด้วย ต้องเล็งให้แม่นๆนะครับ ถ้าเล็งไม่แม่นเนี่ย หลายรอบนะครับ ต้องโหลดเล่นใหม่หลายรอบเลย ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามรับชมในวันนี้นะครับสำหรับคลิปสุดท้ายของ Hitman Absolution นะครับ จบปิดฉากไปแล้วนะครับสำหรับภาคนี้ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีมากเลยนะครับเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับคอยติดตาม ใน Mamo Channel นะครับเพื่อนๆ ขอบคุณครับ